ตอนนี้มีรถตู้เข้าใหม่หนึ่งคันเป็น Toyota granvia นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อ่า อันนี้คือสภาพภายนอกนะครับ รถคันนี้คือขายสดเท่านั้นนะครับ เป็นรถถ้าเปรียบเสมือนรถตอนรถณปัจจุบันก็จะเป็น Toyota Alphard นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดสี่ ลิตรนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ติดแก๊ส LPG มาให้แล้ว ถ้าไม่ติดแก๊สบอกเลยว่าค่าน้ำมันคืออ่วมแน่นอนนะครับ แต่คันนี้ติดแก๊สมาให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูสภาพกันครับ อยู่กับ Toyota granvia ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า รถเป็นสีทองตัดด้วยสีน้ำตาล ยางคมชัดมากนะครับ เป็นปีหนึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางยังดูใหม่อยู่ ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ อลองดูสภาพสี สีอาจจะมีตำหนิเล็กน้อย อาจจะมีสะเก็ดหินบ้าง ตามอายุการใช้งาน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดสี่ ติดแก๊ส LPG ถ้าไม่ติดแก๊สคือบอกเลยว่าน้ำมันคืออ่วมมาก อันนี้คือสภาพสีนะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ สีอาจจะมีแตกเล็กๆน้อยๆ เรามาดูด้านหลังกัน อ่า ตัวนี้อาจจะมีเนี่ยผมก็รีวิวตามจริง อาจจะมีบ้าง นี่นะครับ แต่ยืนยันว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำ อันนี้ลองดู อ่า คมชัดนะครับ เดิม อันนี้คือถังแก๊ส LPG สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัววิ่งทางไกลได้แอร์เย็น เพลงเพราะวิทยุติด ก็ลองมาดูคันนี้ก่อน ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้ลองดูเบาะเป็นแบบ Captain Seat นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถสมัยนี้ก็คือ Toyota Alphard หรือ Vellfire Vellfire เลยนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดู สภาพภายในกัน รถคันนี้นะครับ ฝาท้ายเป็นประตูดูด ไม่จำเป็นต้องปิดแรง จะมีเสียงดูด อ่า เป็นประตูดูด เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ หก จุด แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของรถคันนี้นะครับ เป็นประตูฝั่งคนลงด้านซ้ายเป็นประตูไฟฟ้านะครับ ยังใช้งานได้อยู่ อ่า ดูสภาพเบาะกัน ใหม่มาก อ่า อันนี้คือเบาะนะครับ แล้วก็ซันรูฟยังใช้งานได้ ลองเอาน้ำฉีดแล้วไม่มีรั่วไม่มีซึม วิทยุน่าจะเอ่อโทรทัศน์ ดี วี ดี ไม่น่าจะใช้งานได้แล้ว ปิดก็ เป็นแบบดูดนะครับ รถคันนี้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แล้วก็แก๊ส LPG ได้ทั้งสองระบบแนะนำใช้แก๊สนะครับ อันนี้คือเบาะ ยังโอเคอยู่นะครับ เปิดประตูแล้วมาดูตะเข็บกัน ยังมีอยู่นะครับเห็นไหม ก็ไม่มีโดนนะ เดิมอยู่นะครับ อืม เครื่องยนต์ใช้งานได้ผมลองวิ่งประมาณสักห้าสิบโลร้อยโลก็ปกตินะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ อ่า รถสวยอยู่คันนี้ถ้าพูดถึงตามอายุการใช้งานนะครับ อืม อย่างที่บอกว่ารถมีตำหนิเล็กๆน้อยๆเรื่องของสีก็คือหินดีด รีวิวตามสภาพ แล้วก็ด้านหน้า อย่างนี้ นะครับอันนี้คือเนี่ยอาจจะมีรอย สีหลุดไปบ้างอะไรเงี้ย ก็ตั้งปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าแล้ว ก็จะให้เต็มร้อยทำคงไม่ คงเหนื่อย อันนี้คือเบาะคนนั่งนะครับ คนขับ อืม แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันนิดนึง ประตูฝั่งขวาด้านหลังนะครับจะเป็นแบบแมนนวลนะครับไม่ใช่ไฟฟ้า เบาะคือยังสวยอยู่เลย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้นั่งสบายอยู่รถคันนี้เป็นรถนำเข้ามาจากทางญี่ปุ่นนะครับโดยตรงนะครับไม่ได้ผลิตในบ้านเรานะครับรถที่นำเข้ามาจากทางญี่ปุ่นโดยตรงอ่ะบอกเลยว่าขับดีมาก เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดู เสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ไม่มีไฟโชว์ แล้วก็เลขไมล์แค่เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับรถคันนี้มีวิทยุมาให้แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อม ใช้งาน ตรงนี้จะมีเนี่ยตรงนี้คือกรอบแตกไปแล้ว อันนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับแต่อาจจะปรับได้แค่ลงนะครับขึ้นอาจจะติดอ่าขึ้นก็ยังได้อยู่นะครับ แต่เนี้ยคือแตกรีวิวตามสภาพนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีซันรูฟอยู่ อ่ากระจก นะครับอย่างที่บอกว่าด้านหลังซันรูฟยังใช้งานได้ไหมไปดูด้านหลังกัน เนี่ยซันรูฟ เปิดได้นะครับ ระบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้ายังสมบูรณ์อยู่ อย่างที่บอกคืออย่างที่ลูกค้ารู้ๆกันนะครับว่า Toyota ครับ ถ้าซ่อมอ่ะซ่อมไม่แพง ค่าซ่อมอะไรหาง่าย อืม ใครที่กำลังตามหารถตู้อยู่ครับแล้วก็ทะเบียนเป็นทะเบียนป้ายขาวดำนะครับลองมาดูคันนี้นะครับ แอร์เย็นมากเย็นฉ่ำเลย อืม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องของ Toyota granvia นะครับ ตัวนี้ติดแก๊ส LPG เป็นเครื่องยนต์ วี หก เห็นไหมว่ายังมีคำว่า Toyota อยู่เลย ยังคมชัด อืม รูกลม รูกลมนะครับ อืม รูกลม อืม เครื่องมันจะดูแน่นๆนิดนึง แต่แผ่นเพจยังอยู่นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง พร้อมโอน สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้ป้ายทะเบียนขาวดำเบาะเป็นแบบเบาะเป็นแบบ Captain Seat นะครับเบาะแบบแยกซ้ายขวาเป็นแบบรถ VIP นะครับ ตัวนี้ Toyota granvia ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เสนอขายราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมใช้งานวิ่งทางไกลดูแล้วนะครับ ห้าสิบ โล ร้อย โลวิ่งแล้วไม่มีปัญหาอะไรครับ ความร้อนไม่ขึ้น แก๊สก็คือเติมแล้ววิ่งได้เลยภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้หมดปีหน้าปี หกเจ็ด แล้วก็รถคันนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถสมัยนี้ก็คือ Toyota Alphard นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เขาจะเป็น Toyota granvia รถนำเข้ามาจากทางญี่ปุ่น ถ้านำเข้ามาจากทางญี่ปุ่นบอกเลยว่ารถขับดีมากนะครับ อ่า อันนี้สภาพรีวิวให้หมดแล้ว ใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด Olan UsedCars